สถานะก็โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้
เจ้าเชื่อบ่บ่าวจ้อย
เชื่อเชื่ออยู่เชื่ออยู่
เชื่อบ่
อืม
น้องผู้งามปานนี้ได้ว่าโสดน่ะเจ้าเชื่อจักเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเว้าไปละบาดนี้
แบบไปแล้วบัดนี้
บ่าวจ้อยบ่เชื่อแล้วบ่เห็นน้องงามเด้เนาะที่ใดก็ต้องมีคนมาลมมาคุยอยู่แล้วว่าซั่นแต่ว่าบ่มีคนของใจหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดยบ่มีคนสนใจ
อืม
คนเฮาคนโสดนะอืมพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมาพบมาพ้อกับ
อ่า สาวโสด
น้องสาวเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
น้องน้องทิพย์เนี่ยเนาะแม่นบ่
น้องดิว
น้องดิวป๊
น้องเดียว
โดย
าดแต่ว่าออกไปละบาดนี้น้องทิพย์ว่าซั่น
น้องเดียว
ลงน่ะลงหลังพี่น้องเอาด้วยสบายดีน้องดิว
สบายด
อืมอีกเทื่อหนึ่งเนาะนั่งก่อนพี่น้องเอ้ยมันบ่นั่งนี่บ่ได้ได้นี่ตะคริวแดงบ่ได้นี่ตะคริวกินขา
สวัสดีี แม่
อ้าโธ่ผู้สาวก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ยต้องอดคิวหน่อยจักหน่อยเนาะอืม
หน้าฮ้อนเลยเนาะ
แม่น
อยู่ผิวเสีย
หน้าฮ้อนอันน่ะมื้อนี้ไปทางใดน้องหล่ามื้อนี้บ่ได้ไปเล่นทางใดบ่
เล่นในบ้านนี่แหละอยู่เล่นแถวบ้าน
โอ
อื้ ม
อยู่แถวบ้านเคยเข้าไปในเมืองอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
บ่
อืมบ่เคยเข้าไปในเมืองพี่น้องเอ้ย
อยู่แต่ในบ้าน
มื้อน่ะเราก็สัมภาษณ์น้องเพิ่นไปเทื่อหนึ่งแล้วก็มีอ่าหนุ่มๆไผโยะดึกมังยมลงมาใส่น้องดิวนี่ <laughs> นกบ่เลื่อยหยังเนาะอืมก็มีหนุ่มๆอ่าก็ให้ความสนอกสนใจอยู่เนาะแต่ก็บาง <coughs> บางบางคนเพิ่นก็ยังสับสนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ยังสับสนอยู่หั้นนะว่าน้องคนใดออกมาเปิดใจน้องคนใดบ่เปิดใจกันแน่หั้นนะ
อืม
เพราะว่าสัมภาษณ์คู่เด้มื้อน่ะ
เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
แม่นแต่มามื้อนี้ก็เพื่อเป็นการแบบว่าเอ่อสิมาอัปเดตแล้วก็มาแก้ข่าวใหม่
มาแก้ข่าวว่า
ก็คือ เปิดโตหรือว่าเปิดใจอย่างเป็นทางการเลย
ตัว เปิดตัว อืม
มื้อนี้นะ
เปิดตัวจริงเลย
แม่นเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนาะล่ะเนาะ
โดย
อื
อืม
ม
สถานะนี่ก็โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะน้องเนาะ
โดยสถานะก็โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้
เจ้าเชื่อบ่บ่าวจ้อย
เชื่อเชื่ออยู่เชื่ออยู่
เชื่อบ่
อืม
น้องผู้งามปานนี้ได้ว่าโสดน่ะเจ้าเชื่อจักเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเว้าไปละบาดนี้
แบบไปแล้วบัดนี้
บ่าวจ้อยบ่เชื่อแล้วเพราะเห็นน้องงามเด้เนาะจั่งใดก็ต้องมีคนมาลมมาคุยอยู่แล้วว่าซั่น
โดย <laughs>
แต่ว่าบ่มีคนของใจหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดยบ่มีคนสนใจ
อืม
คนเราคนโสดน่ะมันก็ต้องมีคนลมคนคุยเป็นธรรมดาแหละมังยมหวานบ่จักเนาะ
จะ
โดย
เบิ่งก็คือมังยมหวานได้มากแบบนี้นะ
มีคนมาคุยหลายบ่
อืม
ก็บ่ปานใด
อืมแบบว่าเปิดใจนี่มีผู้บ่าวแล้วบ่หรือว่ายัง
ยัง
ยังบ่มี เอฟ ซี ยังมีความหวังเลยพี่น้องเอ้ย
ยังมีความหวัง
แม่น
คนที่เข้ามา
จีบมาคุยเนาะ
คนที่เข้ามาใหม่ก็ยังมีความหวังแหละเพราะว่าน้องเพิ่นยังโสดหั้นนะ
แม่น ยังโสด
ยังเปิดสถานะอยู่ เปิดไฟเขียวอยู่หั้นนะบ่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น โสดก็คือโสด
โดย
โสดคือบ่มีไผ
โดย ยังมีผู้ดูแล
อืมอยากมีผู้ดูแล
จะมีคนดูแลบ่น้องหล่ะ
โดย
อืมให้ดูแลแบบใด
แบบ หยังวะ
อืมเว้ามาเบิ่งดูน้องอยากให้ดูแลแบบใด
แบบอยากให้ดูแลแบบ
คอย support ช่วยเหลือนี่บ่
โดย
หรือว่าเราขาดเหลือหยังก็ให้เขาช่วยเหลือแบบนี้บ่
โดย
อ๋ออยากไปไสก็ให้พาไปแบบนี้บ่
โดย
อื
โอ้
ม
อยากมาให้เป็นไม้กันให้นี่บ่
ไม่กันเอฟที
ไม้กันบังเห็บบ่
<laughs>
ไม่กันเด้
เพราะว่าน้องก็บ่มีไผเด้
อืม
อ๋อน้องก็บ่มีไผ
แม่นแล้วอยากให้หนุ่มทางใดน้องหล่ามาเป็นมาดูแลนี่ในใจน้องนี่
ไทย คนไทยก็ได้เมืองนอกก็ได้
อ๋อ
ไทยก็ได้ลาวก็ได้บ่
ลาวนอก
บ่
ลาวนอก
บ่แบบว่าลาวในแบบ
แม่น
ในแบบบ้านเฮานี่แหละแต่ว่ามันอันนั้นก็ได้อยู่บ่
ลาวบ้านเราน่ะแต่เป็นลาวนอกลาวในนี่บ่เอา
ลาวนอก
ลาวไหนบ่เอา
บ่เพราะเป็นหนุ่มไทย
อืม
เออ
กับหนุ่มลาวนอกคนที่พร้อมจะมาดูแลน้องหั้นนะมันต้องเป็นคนระดับนั้น
ละมัก แบบว่าผู้บ่าวในบ้านนี่บ่มีบ่บ่เคยมีบ่
ค่อยมี
บ่เคย
มีแต่
บ่
หมู่คู่นี่
อ๋อ
มีก็บ่เป็นตาดอกผู้บ่าวในบ้านน่ะให้เว้าตรงๆซะเนาะ
โดย
อันนี้เราก็รู้กันอยู่
นะ
ผู้บ่าวอ่าวัยรุ่นบ้านเราน่ะสิเป็นอิหยังได้ก็ยังโอ๊ยยังตัวเองบ่รอดซ้ำ
บ่ลืมถามเพิ่นอายุจักปีแล้วผู้สาวนี่
น้องนี้
แม่นเจ้าเคยถามแล้ววะ
โอ้อายุหลายปีเติบแหน่น้องเพิ่นก็ดิ
น้อง
จักปีเด้อจ้ะ
สิบแปด
อืม
สิบแปดแล้ว ยังเรียนอยู่บ่
บ่ น้องจบแล้ว
เรียนจบแล้วอืมเคยไปทำงานทำการอยู่บ่
ก็ เคย
ทำอยู่ทำอยู่ไสล่ะ
ไทย
อ๋อ
ไทยได้น้องอันเป็นลูกครึ่งใดน้องอันดิวหั้นใด
จะเป็นลูกครึ่งบ่
โดย
พ่อเป็น
พ่อเป็นไทยแม่เป็นลาว
อ๋อ
แม่นและผู้ละคนก็สิบ่เข้าเข้าใจได้น้องเพิ่นเป็นลูกครึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
รู้จักบ่พ่ออยู่จังหวัดหยัง
ไทยครึ่งลาว
ขอนแก่น
อ๋ออยู่ขอนแก่นแต่จะมาใหญ่อยู่ลาวเนาะหรือว่าใหญ่อยู่ไทยบ่
แต่อยู่ไทย
อ๋อแต่กลับมาเรียนอยู่พี่
บ่ เรียนอยู่ไทยเลย
เรียนอยู่ไทยเลยอ๋อ
โดย
แต่ว่าน้องก็หน้าตาแบบคือลูกครึ่งหั้นเด้ยังออกแบบไทยๆแหน่จักหน่อยได้
อืม
รูปร่างหน้าตาน่ะ
อืม
ผู้สาวลูกครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกครึ่งไทยลาวเนาะ
ลูกครึ่งไทยลาวบ่แม่นครึ่งบกครึ่งน้ำได้
<laughs> ทำไมครึ่งผีครึ่งคน
แม่นบ่แม่นครึ่งผีครึ่งคนหมายน้องลาวอยู่ลาวโดนไรยันเป็นครึ่งผีครึ่งคนเด้น้องหลาย <laughs> อ่าฮักไทยนี่ก็เฮิงๆจังเมื่อเทื่อหนึ่งบ่น้องหรือว่าแนวใด
โดย
อืม
มีเงินก็เมือ
อืมๆโดยน้องนี่มีสองสัญชาติใด
มีเงินก็บ่ได้เมือ
อ๋อมีบัตรประชาชนไทยนำ
เออ แม่นอยู่ไทยก็สบายอยู่ลาว
โดย
อ๋อ
ก็สบายเด้น้องน่ะเฮาก็อยากเป็นแนวนั้นคือกันมันหักเป็นบ่ได้เดี๋ยวนี้น่ะอืมจะไปสิมาเฮ็ดบัตรประชาชนไทยเฮายังว่า
แม่นมันเป็นบ่ได้
อืม
<laughs> สิได้ไปอยู่ไทยสบายเด้หั้นนะเอออืมอ้าวพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดีบ้านนี้ตัวน้องสิจำกัดอยู่บ่อายุเพิ่นน้องล่ะหนุ่มๆที่ทักมา
บ่
จากที่หนุ่มๆที่จะสมัครมาดูแลน้องนี่นะสิจำกัดอายุเพิ่นอยู่บ่
บ่จำกัด
บ่จำกัด
บ่จำกัดอีกเอาแล้
อื
ว
ม
ถึกแปดสิบเอาบ่
เปิด เปิดโอกาสให้ขนาดเลยบ่จำกัดเออ
<laughs> คันเพิ่นบ่มีลูกมีเมียก็โอเค
คุยได้เนาะ
โดย
อ๋อ
เอามาเฮ็ดหยังแปดสิบเอามาเฮ็ดปุ๋ยบ่
<laughs>
เอาน้องว่าบ่จำกัด
เอา มาเฮ็ดปุ๋ยบ่อันนั้นแหละ
จักแล้วถือว่าน้องเอามาเลี้ยงก็มี
อืม
เอามาเลี้ยงบ่
อย่าไปเว้าอันทรมานผู้สูงวัยเพิ่นหลายแปดสิบโอ้ยปล่อยให้ให้ให้ปลาอยู่ของปลาเถิดหนูเอ้ยปฏิว่าอีกนะ
อา
จะน้อยแบบย้านปลามาเห็นคลิปหนูหั้นนะปฏิจิตใจปลาปฏิปึงปังขึ้นมาอีกหั้นนะ
เอ
<laughs>
เออ
อ
ปฏิเฮ็ดให้หนุ่มขึ้นมาอีกบ่ไหวเด้เออปลาว่าจะอยู่ของปลาไปแล้วนะปฏิว่ามาเฮ็ดให้ปลากระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกหั้นนะ
แม่น
มาเฮ็ดผู้สาวลาวเปิดใจเฮ็ดได้ซะแปดสิบยังได้เด้อปฏิว่าเอ้า
อืม
ก็เลยเฮ็ด
ดีว่าแปดสิบมามาถือไม้กระเท้ามาป๊อกป๊อกในน้องก็จะเอาเดี๋ยวติ
อืม
<laughs> แบบนั้นก็บ่ไหว <laughs>
<laughs>
อืม
น้องปัญหาคนดูแล เพิ่น น้องไปดูแลเขาอีก <laughs>
แม่น บ่แม่นหาคนมาดูแลน้องแล้วให้น้องหาคนมาดูแลคันแนวนั้นน่ะ
อื
อืม
ม ประมาณห้าหกสิบนี่แหละเนาะ
โดย
คุยกันไปก่อน
<laughs>
เอาพอเป็นไปได้แหละพี่น้องเอ้ย
อายุหลายไปก็รับบ่ได้กันเนาะจักเพิ่นสิเอามาเฮ็ดไปจัง
เอาประมาณแบบบ่เกินหกสิบซะหรือว่า
แม่นหกสิบหกสิบห้าใช่เนาะกัน
เออหกสิบนี่ก็
หกสิบห้า หกสิบห้าลงไปสี่ห้าสี่สิบสามสิบประมาณนี้แหละเนาะ
อืม อื
อืม
ม
สำหรับพวกอ้ายนี่ก็พอได้ติ
แฮ่งดี
แฮ่งดี
อื
<laughs>
ม
หายากเดะหาส่ำนี้เนาะ
แม่น
อืมหายากเพราะว่าหาคนโสดยากน้องหล้ามีแต่คนมีลูกมีเมียส่วนมากนะหาคนโสดยากอยู่บัดนี้หาคนมาดูแลนี่ถ้าเกิดว่าเพิ่นดูแลเราแล้วเพิ่นอยากตบอยากแต่งอยากได้เราเป็นลูกเป็นเมียเลยเดะซั้นน้องหล้าสิเฮ็ดแนวใดตัวนี้
พร้อมบ่
ต้องเบิ่งกันไปก่อนบ่หรือว่าน้อง
ก็ต้องเบิ่ง
ยังบ่พร้อมบ่หรือว่าพร้อม
ก็ต้องเบิ่งกันไปก่อน
อืมใช้เวลาโดนบ่
ก็โดนอยู่ <laughs>
เบิ่งไปก่อนว่าเขาสิดูแลเราได้ส่ำใดบ่
โดย
ว่าเขาสิจริงใจกับเราส่ำใดอืมก็ต้องใช้เวลาเวลาเป็นสิ่งอ่าสำคัญนั่นแหละเป็นสิ่งพิสูจน์เขาเรียกว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แม่น
อืม แม่น
พิสูจน์ใจคนพิสูจน์เบิ่งความรักนั่นแหละสิเป็นรักแท้หรือรักอ่าเทียมหั้นน่ะรักจอมปลอมความรักจอมปลอมก็มีคือกันคนเราคุมื้อนี้มันก็บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
แม่น
เราก็
แล้วแต่เราสร้างมา
แม่นเราก็
เราบ่ฮู้
เราบ่รู้จิตใจไผดอกอืมต้องอยู่นำกัน
เนาะ แม่น อนาคตนะเราบ่ฮู้ดอกว่า เขาสิเป็นแนวใด
ต้องอยู่นำกันไปจั่งสิรู้
หากกันไปแล้วแบบย้านไปก็บ่รอดแบบนี้หั้นนะ
จิตใจกัน อืมมันก็มันเป็นเรื่องของอนาคตน้องหล้านะแล้วแต่สิเป็นแนวใดก็
อันนั้น มันเว้าบ่ได้คือกันเนาะมองบ่เห็น
แม่นมีแต่เรานี่ทำในสิ่งทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดหั้นนะ
แม่น
คือเฮ็ดวันนี้ให้ดีที่สุดเรื่องของมื้ออื่นก็ช่างมัน
โดย โดย
แม่น
หั้นน่ะ
ทำวันนี้ให้ดีกว่า
ให้ให้ดีกว่าเมื่อวาน
แม่นให้ดีกว่ามื้อมื้อหลังๆ
อืมนั่นแหละคือมื้อวาน
<laughs>
เฮ็ดมื้อนี้ให้ดีกว่ามื้อวานแต่อย่าไปสัญญาได้ว่าจะทำวันนี้ให้ดีกว่าพรุ่งนี้เป็นไปบ่ได้มันเป็นเรื่องของอนาคตนั่นน่ะ
แม่น
อืม
ตื่นมาเช้ามาเห็นหน้ายังว่ายังได้เนาะ
แม่นมีแต่ว่าทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนะเออพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นอั่นผู้สาวโสดเนาะสาว
สาวลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอืม
ไทยลาว
ครึ่งไทยลาวสิบแปดปีพี่น้องเอ้ยมาเปิดใจอ่าหาคนดูแล
หาคนดูแล take care เนาะ
เนาะสิเป็นหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มลาวเนาะก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากมาเล่นมายามมาเที่ยวหาได้บ่น้องหล้า
โดย
ได้เนาะ
น้องว่างตลอดบ่
โดย น้องก็ อยู่แถวบ้านก็บ่ บ่ได้ไปไสว่าง
อ๋อ
เพราะว่าบ่ได้มีเวียกเฮ็ดหลักๆเนาะ
โดย
อยู่แบบธรรมดาธรรมดาในบ้านหั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานพี่ซังหั้นนะ
อืม
บ่ได้มีเวียกเฮ็ดที่ว่าจำเป็นแล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแนวนี้นะบ่รู้ว่าน้องหล้าเพิ่นดำนาเป็นหรือบ่อันนี้ก็ดี
โดย
เคยเห็นบ่
<laughs> โดย คิดว่า
อืม
ตอนแรกว่าสิอยู่เฮ็ดนาแล้วก่อนจั่งสิลงไทย
อืมทางทางน้องนี่มีพี่น้องจักคน
ทางน้องบ่
แม่น
ก็หลายคนอยู่ หากเขาแยกย้ายกันไปบัดนี้
พ่อแม่เดียวกันบ่หรือว่าคนละพ่อคนละแม่
บ่ ลูกนี่ น้องนี่เป็นลูกสาวเดี่ยว
อ๋อเป็นลูกสาวเดียวลาก็อยู่นี่กกก็อยู่นี่
โดย
อ๋อ
เป็นลูกสาวเดียวของอีพ่ออีแม่แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นแยกกันแล้วใด
พ่อแม่แยกแยกกัน
แม่นบ่น้องหล้า
โดย
แล้วบ่
พ่อแม่เพิ่นแยกกันตั้งแต่
เพิ่นแยก
อ๋
น้องน้อยน้อย
กัน
อ
พ่อแม่แยกกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อคนไทยก็ยังบ่ทันได้ถิ้มได้ปะลูก
ก็ยังติดต่อคุยกันอยู่บ่กับเจ้าคุมื้อ
ก็ยังติดต่อดูแลแล้วก็
อ๋อ เค้กคือ
ไถ่ถาม
ดูแลถ่ายถาม
การเป็นอยู่ของลูกนั่นแหละ
อืม
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นมีครอบครัวใหม่หรือยังพ่อของน้องน่ะ
มีแล้ว
มีแล้วเนาะแม่ก็มีแล้วเนาะอืม
อืมคนต่อ
สู้ๆสู้ๆซะเป็นกำลังใจให้เนาะ
คนแต่ คนต่อสร้างชีวิตใหม่
แม่นขอให้เจอคนที่จริงจังและจริงใจและคนที่จะมาดูแลน้องก็ดี
แม่น
ให้เขาฮักเขาแพงน้องนะซื่อสัตย์กับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสำหรับเป็นผู้หญิงโตน้อยๆคนหนึ่งตัวคนเดียวหั้นนะ
อืม
แม่น
ชีวิตน่าสงสารพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องก็บ่มีเนาะ
โดย
แม่นบ่มีไผเลย
มีแต่ตัวคนเดียวหลอดจ้อนนะพี่น้องเอ้ย
อยากให้น้องเพิ่นได้เจอแต่คนที่อ่าจริงจังจริงใจหั้นแหละ
คนที่ แม่นคนที่ว่าฮักแท้
แม่นบ่หลอกบ่ลวง
และ แม่นก็พร้อมถ้าว่าเขาพร้อมจะเอาน้องไปอยู่นำนี่น้องสิไปอยู่บ่
มีเด้น้องหล้าระดับปาน่ะอยากได้แบบไปอยู่นำแนวนี้
อืมพร้อมบ่
เพิ่นสิแบบว่า
ก็
หรือว่าคุยกันไปก่อนหรือว่าแนวใด
คุยกันไปก่อน
เพิ่นสิเลี้ยงดูดูแลให้สบายเลยได้น้องหล้าบ่สนใจบ่ตัวนี้
อืม
<laughs>
หรือว่าลองคุยกันก่อนเนาะ
โดย
แม่นนะก็ลองคุยกันก่อนถ้าสิไปตกลงว่าโอ้ไปไปก็บ่ได้
เฮายังบ่
เราก็ต้องเบิ่งใจกันก่อน
แม่นต้องรู้หน้าและรู้ใจนำ
แม่นบางทีก็ให้เพิ่นมาเที่ยวหาเราก่อน
มาพูดมาคุยกันก่อนเนาะ
โดย
แม่นเพราะเรายังบ่รู้จักนิสัยใจคอเพิ่นนี่นะไผ
ว่า
โดย
ก็ตามแต่หั้นนะ
ถึงสิไปแล้วผู้ปั๊บนั่นห้วยจักผู้ใดเป็นผู้ใดติ
ต้องให้เขา แม่นต้องให้เขามาเที่ยวหาเราฮอดเรือนฮอดชานมารู้จักกับญาติพี่น้องเราก่อนแนวนี้
อืม
อื
นะ
โดย
ม
แม่นสิว่ามาหาพี่ได้ไหมไปเออ
<laughs>
อันนี้คือบ่เห็นดีนำ
โดย
แม่น
โตมันดีเราจั่งว่าดีเด้อพี่น้องเอ้ยโตบ่เห็นดีเราก็อ่าตักเตือนกันหั้นนะ
แม่นแม่น
ทั้งสาวลาวทั้งบ่าวไทยหั้นแหละ
ตัวใดถึกเราก็ว่าถึกเนาะตัวใดมันบ่ถึกเราก็ว่ามันบ่ถึก
อืม แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็โตน้อยๆเนอะ
เชื่อคนง่ายอยู่บ่น้องละ
น้องเป็นคนแบบที่แบบเชื่อคนบ่ง่ายปานใด
เชื่อคนยากเนาะเพราะว่าคนมีความรู้เด้มันก็สิหนึ่งมามีความรู้สองมามีบทเรียนแหละมันก็สิอ่าเชื่อคนยากแหน่จักหน่อยหั้นนะสิมาหลอก
อืม
โดย
มาตั๋วนี่มันก็
แต่เป็นคนหักคนง่ายแม่นบ่
แม่น ถ้ารักไผก็จมปลัก
อ๋อ
จมปากเลยเนาะ
โดย
อืมจากไปก็จมปากเลยว่าซั่น
ต่อสู้บ่เป็น
ไผเด้เนาะสิโชคดีเนาะ
อืม แม่น
วาสนาไผเด้จั่งสิได้ใจน้องเพิ่นไปครองคันน้องเพิ่นได้มักแล้วคือฮักผู้เดียวเลยจมปากเลย ไปไสบ่ได้ตายคาเอิกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยอมตายแทนได้อิหยังประมาณนี้นะขอ
ตายแทนได้บ่ล่ะจ้ะ
ขอเจ็บแทนอิหยังประมาณนี้นะ
<laughs> บ่ตายแทนได้มันเป็นไปบ่ได้
อืมขอเจ็บแทนนะขอเจ็บแทน
เออ
อืมอ่ะเป็นกำลังใจให้เด้อน้องหล่าเด้อ
อืมแม่น
เนาะ
โดย
ก็บ่มีหยังหลายเด้อบ่าวจ้อยสิได้จบคลิปแล้วบัดนี้
แม่น
ข้อยก็บ่มีแนวสิถามน้องเลยเด้
คือกันคือกัน
อยากสิถามหยังบ่
บ่มี
บ่มีหยังเพิ่มเติมบ่
แม่นแม่น
อืมบ่มีก็เป็นกำลังใจให้น้องสู้ๆต่อไปเด้อน้องหล่าเด้อเนาะ
โดย
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้น้องหล่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้อง
ให้กำลังใจเนาะ ไผมักก็ทักมา
แม่นผู้ใดมักก็ทักมา
น้องเพิ่นก็พร้อมแจกเบอร์แจกไลน์อยู่เนาะ
แม่นๆผู้ใดคิดว่าเจ้าของโอ้เฮานี่แหละพร้อมที่จะดูแลน้องเพิ่นนะทักมาพี่น้องเอ้ย
ทักมาพูดมาคุย
โดย
มาจีบกันก่อน
แม่นๆ
มันอยู่ที่คนสองคนเท่านั้นเองพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเนาะอ้าวสบายดีน้องสบายดี
โอเค สบายด
สบายดี
โด
ี
ยๆๆสบายดี